สวัสดีฮะ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft กับ Ken เค เอ็น เค ซี กับผมนะครับ Gunnerism นะครับก็เปิดตัวเหมือนเดิมนะฮะ เป็นแขกรับเชิญใช่ไหมฮะ
ยืนเมื่อกี้ใหม่อีกทีนึงดิ
ได้ไง
เค เอ็น Crazy
โอ้จะ <laughs> อะไรวะ เปิดมาแม่งก็จัดผมซะแล้วนะ ดูสิ
แน่นอนนะต้องจัดหนักนิดนึงสองที
โอ้
พี่การสร้างบ้าน
สร้างบ้านใช่ไหมครับ
อันนี้ขอเกริ่นก่อนแป๊บนึงนะคะ
เอาปิดประตูใส่หน้าผมอีกอุ้ย
อันนี้เป็นเอ่อ Minecraft ที่ขวัญเล่นคนเดียว แล้วก็มีกะเพรามา featuring แล้วก็ตอนนี้เป็นพี่กันนะคะ ก็ตามนั้นค่ะ ก็เดี๋ยวพี่กันเขาก็จะทำการสร้างบ้านข้างๆเรานะคะ
featuring ด้วย
featuring oh baby
อย่างนี้ต้องมีการจิ้นเกิดขึ้น
การจิ้นคืออะไรเหรอคะ
การจิ้นก็คือการ โอ
ฮะ
้
อันนั้นไม่ใช่การจิ้นแล้วพี่
ไม่มโนไง มโนแล้วก็แบบโอ้ยมีความสุขจังเลย
อ๋อมโน
ครับ
อ๋อฟินเป๊ปอะไรเงี้ย
ขอเสียงคนจิ้นกะเพรากับโอ้จะโอ้โอ้ my god
อะไรเหรอ
โดนยิงครับ
อ๋อ skeleton
เอ่อขอ
เอามีดไปแทงมันแป๊บไหนอยู่ไหน มันทำร้ายพี่กันฉันได้ไงอ่ะ
นี่ฮะ เราต้องหลบหลังผู้หญิงนะครับ
นี่นายรู้ไหมพี่กันฉันเนี่ย โอ๊ยจุงเลย
หลบหลังผู้หญิงครับ
ทำร้ายพี่กันฉันได้ไง โอเคตายแล้วพี่ เคลียร์ตัดไม้ต่อ
แล้วไม้ไม้ผมหายไปเฉยเลย
อยู่กับหนูนี่แหละ เอาไป
อ๋อเหรอ
เอาได้ละโยนให้ละ
โอเค
โอเค
เยี่ยม
เลือกทำเลได้ตามสบายใจเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการบูรณะ ไม่ต้องบูรณะ เดี๋ยวให้กะเพรามาบูรณะเองแล้วกัน เอ่อ เราจะทำหน้าบ้านให้มันดีกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวนะ มันโดน creeper บึ้ม
เป็นคนแก่อยู่ข้างบ้านเองนะฮะ
ดีแล้วค่ะ คุณลุงต้องอยู่เฝ้าหลานๆ เข้าใจปะ
ใช่ครับ ผมมารับบทเป็นลุงนะฮะ ส่วนใครที่กำลังจิ้นขวัญกับกะเพราอยู่ก็
แล้ว
จิ้นต่อไปได้เลย ผมไม่ ผมเป็นผู้ปกครองครับ อ่า
โอ้โห เป็นผู้ปกครองที่ดีมากอ่ะสุดยอดกันเลยทีเดียวเนี่ย
ใช่ ครับ ส่งเสริมให้เกิดการจิ้นขึ้นนะฮะ ชอบครับ
<laughs> ส่งเสริมให้เกิดการจิ้นด้วย
มันงุ้งงิ้งน่ารักมูมิมูมิฮะ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
เยโดโคลามัช คุณลุงค่ะ
ขา <laughs> ขาด้วยนะ
หนูมีเรื่องจะขอร้องค่ะ
อะไรครับ
ขอไม้เลยค่ะ
ไม้ ไม้แหละฮะ มีเนี่ยฮะ
เอามาเลยค่ะ
สี่อันครับ
โอ้ น่ารักมากคุณลุง
<laughs> ผมไปตัดไม้ต่อก่อนนะฮะ
ให้มาแค่สี่อัน นี่หนูไปทำอะไรได้เนี่ย
โต๊ะค้าไหมครับ
มีแล้วโต๊ะครับ เดี๋ยวจะทำการบูรณะในบ้านก่อน
อืม
อ๋อ นี่มีไอรอนใช่ไหม ว่าอยากจะทำที่ตกปลา เดี๋ยวจะย่างปลาให้คุณลุงกินเนี่ย
ครับ เฮ้ยเจอเจอนี่มาสร้างบ้านกันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่เราก็สร้างไปสร้างแล้วสร้างอีก
อีกแล้ว เราเพิ่งสร้างไปเองนะฮะแล้วเราก็กลั่บมาสร้างกันอีกแล้ว
ใช
What the สร้าง
ว่าจะสร้างแต่วันนี้ผมมาแบบไม่เอ็กนะฮะมาแบบ เป็นคุณลุงเรียบร้อยน่ารักจุจิมูมิ
ไม่เอกอ๋ออ๋อแบบว่า skin ไม่เอกมากใช่ไหม่คะ
ใช
อ๋อขวัญจำได้แล้วครั้งที่แล้วขวัญตายนี่หว่าของขวัญเลยหายหมดอยู่ที่กะเพราถ้าจำไม่ผิด
อืมไหมมีฝากคงฝากของ
ก็ว่าอยู่ของฉันหายไปไหน ไม่มันเดินมาเก็บเองแล้วมันก็โบเบเอาหายไปเลย <laughs> งงแบบ
<laughs> โอเคตัดไม้ต่อนะฮะว้ายตกใจโอ้โหกรี๊ด อ้าว
อะไรอะคุณลุงโอ้
คุณลุงแต๋วแตกแล้วจะเป็นจะเป็น
สเกลอีกแล้วคุณลุงแต๋วอ่ะ
จะเป็นคุณป้าแล้ว
โอเคค่ะคุณลุงเคลียร์ที่ค่ะ
โอ้โห ดีจริงๆนะฮะเห็นไหมผมแล้ว ผู้หญิงดูแลเราได้นะฮะเพราะเพราะเราเป็นคน เฒ่าชรานะฮะ
เป็นคนแก่ต้องให้เด็กๆวัยรุ่นดูแลนะฮะซึ่งตอนนี้ขวัญก็อายุประมาณสักเออก็แบบว่าย่างๆเออสิบเจ็ดอะค่ะก็อะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลคุณลุงอะ
ใช่ฮะ อันยางนี่สุกเลยไหมครับ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอาการหลุด
ของกันหรือของพี่ขวัญหลุดเอ้ยของกันหรือของพี่ขวัญ
<laughs> อยากแก่นะฮะ โอเคตอนนี้
<laughs> ของ หรือของพี่กันโถโถโถ
เรากลับกลับมาอัดต่อแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะเรากลับมาอัดต่อกันดีกว่า
โอเคงั้นดำเนินต่อเลยนะฮะ
อ้าวมีเสื้อเหรอใช่เสื้อปะเนี่ยไม่ใช่เสื้อ
อันนี้เหมือนจะเป็นโต๊ะคราฟเก่าแก่นะฮะ
เป็น ไหนมันก็วางอยู่ตรงนั้นน่ะ
วางข้างต้นไม้นะฮะโอ้สุดยอดจริงๆผมเคยนั่งดูคุณอยู่นะใน
ใช่นะคะ
part แรกอะฮะที่คุณเจอลุม <laughs>
อ๋อโดน โดนลุมใช่ไหม่
ใช
แล้วก็ตาย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ Minecraft Never Die ฮะไม่มีวันตาย
โอ้โหนี่คุณเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเต็มเลยฮะเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะบอกแล้วว่าที่ตรงนี้มันดีขวัญเลยไม่อยากทิ้งไปไง
โอ้ สุดยอดไปเลยครับแล้วม้าทำไมมันหมุนติ้วไงอย่างเงี้ยใช่ไหมครับที่มันอยู่ในสวนสนุก
ก็ กินไร้ลาวฮะใช่แล้วมันเป็นม้าหมุนน่ะ
<laughs> ม้าหมุน โอเคดีมาก
มันเป็นม้าหมุนน่ะสุดยอดไปเปยอ่ะ
ม้าหมุน ตื้อตื้อ
อันนี้ขอแบบ
ตรง
สวยๆเลยนะพี่การเดี๋ยวไปบูรณะแถวข้างๆบ้านให้เพราะว่ามันมีรูโบด้วยจ้ะ
สวยๆบ้านสวยๆอะไรฮะ
อ่าใช่ทำบ้านให้มันสวยๆเลย
<laughs> สวยๆด้วยนะ
ให้แย้วนะ
อืม มาดูกันครับว่าฝีมือผมจะได้แค่ไหนนะ
ก็มีคนชมนะคะจากคลิปที่แล้วว่าบ้านพี่กันสวยอืม
ต้องขอบคุณมากนะครับ
บ้านพี่ขวัญกากอืมประมาณนั้น
ไม่แล้วโอ้โหคุณขวัญเต็มไปหมด บ้านพี่ขวัญสวยจังเลยเต็มเลยฮะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอแค
ใช่ครับ
ว่าฝนตก
โอ้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวลุงต้องโอ้โหนี่เป็นลุงหรือตาครับเนี่ย
คุณตาคุณตาระวังโดนฝนแล้วคุณตาจะไม่โอเคนะ
เออ โอ้ตายังไหวนะอืมเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาหัวเนาะ
ตาจะเริ่มสร้างแถวแถวนี้แล้วกัน
เอาตรงนี้เหรอโอเคได้เดี๋ยว
บ้านแบบริมทะเลอะไรอย่างนี้
บ้านพักตากอากาศริมตะเลงอ่ะ
เผื่อตาจะได้แบบเออได้กลับมาเล่นอีกอะไรอีก
ได้แน่นอนค่ะได้กลับมาเล่นแน่นอน ใน part หน้านะฮะ
ครั้งนี้ตาจะใช้บ้านพื้นเป็นไม้ที่เป็นไม้จากต้นไทร
อะไรคือไม้จากต้นไทร
เออต้นไทรครับไม้ ไม้
ไม้ไม้เข้มๆหน่อยปะ
ไม้ เข้มๆใช่ไหมครับเออใช่
ใช่ใช่ใช่ไม้เข้มๆถูกต้อง
นะครับผมก็พูดไปเรื่อยครับ ตอนนี้อากาศฝนตกนะครับก็อาจจะทำให้ ไม้ชื้นได้นะครับโอ้โห
ไม้ชื้น
ไม่โอเคเลยเนี่ย
พี่พี่การรู้จักน้องไม้ไหมคะ
ไม่ไหนฮะ
น้องไม้อ่ะพี่การไม่รู้จักเหรอ
ไม้ที่แสดงฮอร์โมนอะไรฮะ
ไม่ใช่ค่ะพี่การไม่รู้จักน้องไม้หรอ
ไม้ไหนเนี่ยไม้มิ้นลูกอม
ซอกาว่า
ใครนะอะไรนะ
นี่นี่เดี๋ยวพาน้องไม้มาให้เจอสักแป๊บหนึ่งนะ
ไหนฮะ น้องไม้
น้องไม้น้องไม้พี่การอยากเจอ
อ๋อคุณคุณละฮะ
สวัสดีค่ะพี่กัน
เสียงไม่ต่างเลยนะฮะเอาเล็กกว่านั้นอีกนิดนึงฮะ
วิ สวัสดีค่ะพี่กันพี่กันจ๋า
สวัสดีครับ สวัสดีไม้
พี่กันเป็นตัวอะไรเหรอ
เป็นเป็นเป็นอะไรวะเป็นหมีครับ
เป็นหมีน้อยน่ารัก
โอ้จะ ตีทำไมครับเนี่ยโอ้โห
<laughs> พี่กันเอาอาหารไหมหนูเอาสเต็กมาเผื่อ
เอาห่านอะไรนะฮะ
เอาอาหารไหมสเต็กอะไปสองอันพอ
อ๋อได้ครับ โอ้โหน่ารักจริงเบย
กินเยอะไม่ดีนะโอเคค่ะ เราไปทำการทำฟาร์มกันต่อดิ
แหม
<laughs> ขุดแป๊บฉึกฉึกพี่การมีเมล็ดเอามาปลูกได้นะ
สวย เมล็ดเหรอฮะได้ฮะผมมี
ไอ้แย่เอาเมล็ดมาปลูกได้เบย
โอ้ยติด
โอ้ยติดด้วย
อืมอืมอืม
อ้าวทำอะไรเยอะอ๋อปลูกเมล็ด
อะไรฮะโอ้โห
โตใจหมคิดว่าทำอะไรเยอะ
ผมทำ ฟาร์มมาบ่อยแล้วฮะ แต่ก่อนผมเคยเป็นชาวไร่นะฮะ
บ่อยขนาดไหนฮะ จริงดิ
โอ้ยแม่มดพ่อมดแม่มดพ่อมดทำไงดี
อยู่ไหน
ต้องตีมันใช่ไหมฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ปะ
เฮ้ยพี่กันหลบเข้าบ้านเร็วอย่าตีอย่าไฟอย่าให้มันโดนยิงยานะ
ผมโดนยิงแล้วฮะ ไอ้
ยาอะไรอะตายแล้ว
ยาสโลมั้งครับ
อ๋อถ้ายาสโลยังโอเคค่ะพี่กัน
โอ้ creeper บ้านบ้าน
พี่กันเข้าบ้าน
บ้าน
เข้าบ้านอย่า
อ้าว
อย่า
ผมผมลากมันออกมาแล้วครับ
แบบไม่พี่กันเข้าบ้านก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
พี่กันข้างหลังเต็มไปหมดเลยโอ้เจอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหน้า
พี่กันเข้าบ้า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 น
ได้ครับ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 
ยังไม่ทำเตียงเดี๋ยวตาย
อันตรายจริงๆอันตรายจริงๆ
อันตรายจริงๆได้ข่าวว่าบ้านอ๋อโอเคโอเคปิดปิดตู้
เอา <laughs> โอเคครับผมต้องมาอาศัยอยู่แถวนี้ก่อนนะฮะ
นอนเตียงนอนเตียงกะเพราก่อนก็ได้ค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับคุณกะเพราครับ
โอเค <laughs>
ขอลุงแก่ๆนอนนะฮะ โอเค
โอเค save แล้ว
เฮ้ยค่อยชั่ว
แต่ก็อาจจะมีเจออยู่นะ
นะเขาโดนไฟไหม้ฮะ
โอเคฝนก็ฝนก็หายตกแล้วก็
ร้อนแรงจริงๆ
ดูดีมีชาติตระกูลขึ้น อืม
เอ้าเขากำลังฮอตเลยไปยุ่งกับเขาเออกำลังร้อนแรง
ตายละ เย้ ได้กระดูกมาแล้วก็ได้ ธนูมาด้วยอะนะ
บ้านของผมนี่เอายังไงดีวะ อื
อุ้ยเอาไว้เอาไงก็ได้
ม
จะทำแบบว่าสถานีจอดเรือไหม
สถานีจอดเรือด้วยนะ
<laughs> เผื่อไปแว้นกันอีกอะไรอย่างนี้
อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สร้างบ้านไงตอนนี้
เดี๋ยวนะ ซีดของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอันนี้มันสุกแล้วใช่ไหมเนี่ยข้าวเนี่ย
ซีดของอาไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้โห
<sighs> มันเป็นซีด
เขาเล่นกันเบลเบลมาหลาย part นะผมว่าปลุกความมืดอีกแล้วนะฮะ โอ้โห
ไม่ฮะมันไม่มีความแบ๊วเหรอ Channel KNCraZy นี่แบบเป็น channel ที่เสื่อมที่สุด
เสื่อมเลยนะ
<laughs> เสื่อมที่สุดแล้วเท่าที่เห็นมา
เสื่อมสมรรถภาพใช่ไหมฮะเอาอีกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
วนเข้าเรื่องนี้
ไม่ใช่แล้วโอ้ย เสื่อมสมรรถภาพแล้วมันคุณลุงแล้วค่ะ
เนี่ย ไม่ครับผมยังแข็งแรงนะฮะ
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศแล้ว
ยังฟูยิบฟูฟ้าบอยู่นะฮะ
Fit and firm อะ
ใช่ครับอ้วน
<laughs> ไม่ได้พูดถึงอ้วนเลย
เดี๋ยวผม
อยู่ๆก็ พูดขึ้นมาเองอะนะ
ต้องแอบไปโด้นะฮะ
โดนอะไรเยอะ
ไปโด้ของ ที่พวกคุณหากันไว้
มันไม่มีอะไรเท่าไหร่อ่ะเพราะขวัญตายแล้วมันอยู่กับตัวพังหมดเลย
เฟล ผมนึกว่าจะมีเหล็ก
ตามนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปขุดเอา
อ๋อเหล็กมีอยู่เหล็กมีอยู่สิบอัน
เอ้ยไม่ใช่เหล็กไม่ใช่เหล็กครับไอ
iron iron
หินครับหินพูดผิดนะอ๋อนี่ไงหินอยู่ตรงนี้
โอ้ยขุดดีๆนะ
ต้องขอบคุณคุณคีปเปอร์นะครับเดี๋ยวผมค่อยหาอะไรมาอุดให้
ที่มาบึ้มใช่ไหม
ใช่
<laughs>
ตูมบึม
สนใจจะเอาไม้ไปเลี้ยงสักตัวมะ
มาด้วยเหรอฮะ
อืม ตอนนี้ก็มีฟาร์มวัวกับฟาร์มม้าแล้วนะต้องขาดอะไรอีกอะ
หมูครับ
ฟาร์มหน้าบ้านก็มีหมูมันต้องใช้ไอ้นั่นล่อไงไก่หาไม่เจอแถวเนี้ย
ไก่ด้วย ใช่แล้วครับไอ้นั่นใช้ไอ้นั่นแหละฮะอุ้ย
ไอ้นั่นก็คือไอ้นั่นก็คืออะไรวะอ๋อแครอทอะค่ะ
อื ม อย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว เราใช้แครอทล่อ แต่ว่ามันไม่มีแครอทอะเดีย
เพราะอาแคละมาพะ
ว่าเมื่อกี้หนูเห็น เขียวเขียวตัวเขียวๆนั่นคืออะไรอ่ะอ๋อตัวเขียวๆทำหน้าตาบ้องแบ๊วใส่หนูด้วย
<laughs>
ตัวเขียวๆอื้ออื้อตายไปจ้าโอเคตัวเขียวๆตายแล้ว
ทำไมคุณ
สบายใจแป๊บ
พูดเหมือนเป็นชาวเขานะเมื่อกี้
<laughs>
ตัวเคเคตัวเคเค
ต้องเคๆต้องแคบๆนะ
ตัวเคเขียวเนี่ยมาอาลา
ตัวเขียวๆนั่นมันก็ตัวเขียวๆไง
มามามันคือ creeper ใช่ไหม
ถ้า creeper ตัวเขียวๆเลยอ่ะ <laughs> ก็ไปกันได้
สภาเอ่อเอ่อภาษาคนเขาในวันละคำเนี่ย
ใช่แล้วนะคะวันนี้เราจะมานำเสนอเอ้ยภาษาอีสานดิ
นะ เมื่อเมื่อกี้มันไม่ใช่ภาษาอีสานแล้วนะ
นะภาษาอีสาน ไม่ไม่รู้แล้วแต่หมายถึงว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนภาษาอีสานกันวันละคำมันพี่กันเนี่ยคำอะไรมาสอนมั้งฮะ
โอ้โห ผมไม่รู้ว่าผมพูดไม่เป็น
โถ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  โอ้โห
ผมเป็นคนอินเตอร์
เดี๋ยวขวัญไปหาขนแกะแล้วทำไม่นั่นนะพี่กันก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวนะพี่กันเดี๋ยวขวัญลืมพี่กันอยู่ตรงนี้อย่างนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ฮะ
เดี๋ยวขวัญกลับบ้านไม่ถูกโอเค
<laughs>
อ๋อตรงนี้ที่เราพอลงไปขุดกับกะเพราข้างล่างใช่ไหม
คุณใช้อะไรไปขีบมา
อะไรนะคะ
เอาอะไรไปขีบขนนะ
หยิบขนอะไร
ขีบขนแกะไงฮะ
ไม่ตีเลยอ่ะเพราะว่าไม่ได้ทำมาด้วย
อ๋อผมนึกว่าใช้ที่ขีบฮะ
อ๋ออย่าเรียกที่ขีบดิเรียกที่ตัดจะดีกว่าไหม
<laughs>
ไอ้ที่ขีบมันเหมือนขีบอะไรสักอย่าง
ก็ผมร้อยคุณทักอยู่เนี่ยโอ้โห
โอ้อย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว
โอ้ยไม่บอกหมูเลยเนี่ย
นี่แหละฮะคลิปนะเอาไงหลงแล้วสิผมเดินกลับมาแล้ว
คลิปนะพี่การยา
<laughs>
ไอ้หอยนี่เดี๋ยววางดินไว้เองก็ได้
ทิ้ง ทิ้งคุณขวัญเนี่ยบ้าเหรอผมว่าตัดไม้อยู่โถู
โอเคทางนี้ทางกลาง โอ้ยคิดว่าทิ้งไปแล้วเว้ยเอื้อตายไปซะแกะน้อยได้พอดีเลยเตียงหนึ่งเอื้อ ขอโทษนะเขาไม่ได้ทำที่ตัดขนมาที่คีบขนถุย
ที่ขีบผม
ที่ตัดขนนั่นแหละโถมันเหมือนกันโถโถโถ ตรงนี้อ๋อตรงนี้จะเป็น มีแต่แกะเต็มไปหมดเบ้ยแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆเมืองหิมะด้วยอะค่ะ
อ
มันจะมีเกล็ดเกล็ดหิมะอยู่ด้วยแถวนี้
ืมมีหิมะด้วย
เดี๋ยวขอไปสำรวจแป๊บหนึ่งนะคะ
แล้วคุณจะกลับถูกไหมครับเนี่ย
อ๋อน่าจะถูกอะนะ หวังว่าน่าจะถูกอะนะไม่ถูกก็หลงทางแล้วล่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้ตก
โอ้โห เหมือนแมปนี้มันสวยงามนะฮะ โอ้โห
มันมีทุกอย่างอะฮะ
งดงามจริงๆมีทั้งม้าทั้งวัว
กลับไงอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหาแบบอ๋อแล้วนั่นคือหินที่เราวางไว้แล้วก็ต้องเอ้ยไม้เอ๊ะดินที่เราวางไว้แล้วก็ต้องเดินกลับทางนี้
อ้าว
ตรงนี้มีม้าฮิฮิเต็มไปหมดเลย
โหตอนนี้ผมมีไม้หลายประเภทมากไม้ตะคง
วัวฮิฮิ
ไม้ตะเคียนไม้อะไรไม่เป็นไรครับบ้านเราหลายสีเย็บ
ไม้ตะเคียนด้วยเหรอ
อืม
ร้ายจุงเบย
<laughs> ผมไปเรียกแปลกๆเนาะ
แปลกเกินไปพี่
<laughs> แปลกของ
แปลกจนแบบโอ้โหไม้ตะเคียนคืออะไรเหรอ
อะไรของคุณอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
อืมอ้าวเวน
อ้าวเวนถูกทางไหมเนี่ย
เอาละฮะต้องมีสมาธินิดนึงเนี่ยในการสร้างบ้าน รู้สึกว่าไม่สมดุลนะครับ
พี่กลับไปสร้างบ้านแล้วใช่ไหม
ครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเดินกลับไปที่เดิมไปแหละ
ไม่ไม่เจอแล้วโอเค ยะโฮยะโฮยะเฮลไม่เจอแล้วออกมาแล้ว
อ้าวเหรอ
อืม
โถ่เอ้
วิได้แอปเปิลมาหนึ่งลูก
ย
กับเศษต้นไม้ที่พี่การตัดทิ้งไว้ไม่ปลูกต้นไม้รักโลกเลยพี่ รักโลกแป๊บหนึ่ง
รักโลก
ปลูกต้นไม้ก่อนคือโอเค
เนยฮะ
เป็นน้องเนยรักโลกค่ะหนูแบบว่าชอบปลูกต้นไม้ค่ะ
รักโลกมากค่ะ
โลกมากๆเลยนะคะ
เอาไงดีอะ
วันนี้นะคะก็ไม่มีอุ๊ยจะตายแล้วลืมกินข้าว
อ่ามันไม่ balance นะครับมันไม่
เออ
balance
เออกินข้าวแป๊บ อ่าอิ่มแล้วค่ะ
มันก็ทำประตูอันเดียวก็ได้วะไม่ balance
อ๋อลืมนับนับบล็อกก็ดี
ใช่แล้วนี่หนึ่งประตูพอครับ เราเข้าคนเดียวแล้วอยู่คนเดียวเป็นคนแก่สด
น่าดีแล้วอยู่ในนั้นแหละ ขี่ม้าแบบฮี่ ฮี่
ๆฮิ
ไม่ดูหน่อยอ่ะอุตส่าห์ขี่ม้าโชว์
โอ้โหยไหนครับ
หันมาดูหันมาดูหันมาดูฮี่ เฮ้ยม้าชอบแล้วเฮ้ยได้ม้าแล้ว
แล้วผมตีมาปึ๊ก
อย่าตี
<laughs>
พี่กันอย่าทำร้ายเด็กเลยนะ
ทำไมต้องเกาหูม้าตลอดเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องทำอานมาเลี้ยงมันแล้วว่าเขาเรียกอานปะ
<laughs> อยากยึกอยาก อ่านครับอ่านมา
เออเออใช่ใช่เดี๋ยว
แล้วทำไมมันมันเลี้ยงยังไงครับทำอานมาเลี้ยงได้ยังไงครับ ให้มากิน
ไม่คือตอนเนี้ยขวัญขวัญขี่จนมันเป็นหัวใจขึ้นให้เราก็คือมันชอบเราแล้วแต่ว่าถ้าเรามีอานให้มันก็คือเราจะสามารถบังคับให้มันเดินไปตามทิศทางที่เราจะให้มันเดินไง
อืมหืมนี่แหละครับเขาเรียกผู้เชี่ยวชาญ
ใช่แล้วแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าวิธีการทำอานคือต้องเอาอะไรมาทำบ้างนะ
อืมนี่ไง
เพราะฉะนั้นเจ้าก็อยู่โดดเดี่ยวตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะที่รักจ๋า <laughs>
บ้านของผม
บ้านของผมไม่สวยขนาดนั้นหรอก <laughs> นึกถึงเรื่องน้องสาวผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก
ฮะมันคือเรื่องอะไรวะ
มันมันเป็นหนังของญี่ปุ่นมั้งหรือไม่ก็เป็นการ์ตูนอะ
อืม
น้องสาวผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอกอืม
น้องสาวผม
สวัสดีก๊อกก๊อกบ้านคุณลุงกัน
เป็นไงครับสวยงามไหมครับจะเสร็จแล้วฮะ
ดีพิชาติตระกูลรู้สึกเก่าๆมาก
<laughs> อย่างเงี้ยแหละบ้านคนแก่ต้องทำจากไม้ครับที่มันเก่าแก่
เอาไอ้นั่นไหมกระจกอะเดี๋ยวจะไปทำให้
ได้ครับ
โอเคได้จัดไป
โอ้โห คราวนี้ก็มาช่วยผมสร้างบ้านได้ไหมครับ
ใช่แล้วเพราะว่ายังไม่รู้จะบูรณะอะไรต่อ
โอ้โหมันเจ๋งจริงเบย
นี่มันเท่จุงเบยอะ
บ้านของฉันนะฮะต่อไปผมจะใช้ไม้สีน้ำตาลเนี่ยต่อขึ้นไปครับ
เอาให้มันดูแมทนะคะคุณลุง
ต้องแมทด้วยใช่ไหม
ต้องแมทดูดีมีชาติตระกูล
ดูบ้านสีอะไรก็ไม่รู้โอ้วุ่นวายไปหมดนะ
ขวัญชอบแบบสีไม้แบบบ้านที่ขวัญทำอยู่อะ
โอ้เป็นไม้แบบ
มันดู เออไม้สดอะมันดูโอเคอะ
ไม้สดไม้เปื่อย
เขาเรียกไม้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะไม่ใช่อันนั้นมันแผลหรือเปล่าแผลสดแผลเปื่อยน้ำน้ำน้ำร้อนอะไรแต่วะน้ำร้อนอะไรวะ
โทนับ <laughs> น้ำร้อนลวก
เออน้ำร้อนลวกแผลพุพองในหนองเอ้ย
เป็นหนองหนองในเอ้ย
เฮ้ยอันนี้มันม้าหนูอ่ะม้าหนูมาอยู่นี่ทำไมอ่ะ
<laughs> เขาชอบลุงไง
หนู หนูเห็นปะ แต่หนูบังคับมันไม่ได้ โอ้ยหนู ลงแล้วหนูไม่ขึ้นเลย
อืมตรงนี้ ปลูกต้นไม
เดี๋ยวไป้เผาให้รอแป๊บ
ปลูกต้นไม้คืนป่ากันนะฮะอืม
ปลูกต้นไม้คืนป่า
นี่นะครับเป็น สิ่งที่ดีนะครับเด็กๆครับต้อง ปลูกต้นไม้นะฮะเราไปตัดแล้วก็ต้องปลูก
ต้องปลูกต้นไม้ให้ป่าด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
สิบหกวันก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องเยอะหรอก
เพื่อรักษาสมดุลโลกนะฮะ
อ้าว อืมใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะครับไอ ที่ตกปลาทำไงเนี่ย
ต้องมีใยแมงมุมใช่ไหม <laughs> แล้วมีอะไรอีกใยแมงมุมแล้วอะไรอีก
อย่างนี้หรือเปล่า อะไรนะคะ ใช่มีใยแมงมุมแล้วก็ อ๋ออ๋อรู้แล้ววางไงวางผิด ได้แล้วที่ตกปลา
ครับ เริ่มจะมืดแล้วนะฮะตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเตียงกำลังจะเอาไปให้ฮะเดี๋ยวเตียงจะไปเสิร์ฟถึงบ้านเลยฮะ
เสิร์ฟถึงบ้านเลย
Delivery
อ่ะแล้วผมขี่ม้าตัวนี้แล้วอ่ะคุณ
เอาขี่ได้เหรอ
ได้เฉยเลยครับ
มันไม่เตะลงใช่ไหม
ไม่เตะครับ
แสดงว่ามันเหมือนว่าถ้าชอบใครแล้วก็ชอบชอบชอบอ่ะก็คือได้หมดมั้ง
ได้หมดด้วยนะ
ก็คือได้หมดอะหลายใจอ่ะเข้าใจปะ
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะโอ้โห
หลายใจแบบว่าได้หมดอะเออ
ได้หมด
เฮ้ยพี่ขวัญว่าต้องมาเราหลบอยู่ที่บ้านนี้ก่อนไม่งั้น
ครับ
ไม่ปลอดภัยนะ
เขาบอกว่ามีน้องมาคอมเมนต์ผมด้วยนะเขาบอกว่า
เอาเตียงไป
ให้ทำหลังคาบ้านจากบันไดครับจะได้สวย
ยังไงอะอ๋อหลังคาบ้านเป็นเหมือนบันไดใช่ไหม
ๆใช
มั่นก็จะเป็นต่อๆขึ้นไปเอ้ยมันสวยแต่มันยาก
อืมผมก็ต้องมาลองฝึกทำดูนะครับใน part ของคุณเนี่ย
ก็ได้ค่ะได้ได้ได้อยู่ได้อยู่จะลองทำก็ได้นะ นอนเมื่อกี้พี่นอนเตียงไหนวะ
เงียบนอนเตียงน้องเผาครับ
ให้มันเช้าไปก่อนโอเคเช้าไปบ้านต่อ
ฮู้ ทำแต่บ้านนี่แหละฮะโอ้โหทำบ้านทั้งวัน
ไม่มีอะไรให้ทำทำแต่บ้านอย่างเดียวนั่นแหละ
นี่เห็นไหมมีดอกไม้สองดอกแล้วโอ้โห ผมต้องขอโทษนะครับบ้านคุณลุงมันต้องเก่าแก่ไงนะฮะต้องขออภัยด้วยถ้าใครที่ไม่ชอบนะ
คุณลุงแก่ๆก็ต้องอยู่บ้านแก่ๆเป็นธรรมดานะฮะ
ใช่ บ้านนี้ก็ไม่ค่อยจะต่างจากแนวเดิมเท่าไหร่เลยนะ <laughs> ก็สร้างเป็นอยู่แค่นี้นะ จะให้ลุงทำอะไรอีกเล่า
ก็นั่นสินะ
เออเริ่มเป็นเปรี้ยวเอาอีกแล้วใช้คำยูแคสมา
เริ่มเห็นเปรี้ยวเอาไฟเป็นพับปิ้งไหม
คืออ๋อฮาโลวีนนะใช่ไหม
เอาเป็น ไอ้นั่นอะที่มันเป็นฮาโลวีนนะ you you like you like it
Yeah I like it
Yeah I like you like it uh, I uh give for you okay
Okay I I
Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอยากรับก็ต้องรอ
อยากรักมาก จริงๆได้ครับ
โอเคฮะ wait a minute รอหน่อยรอหน่อยโอเค อ่าเอาสักสี่อันแล้วกันนะคะไปตกแต่งบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะเลย
อยากจะทำพายพังกินให้กินซะเหลือเกินนะแต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่ครบมั้งเดี๋ยวครบแล้วเดี๋ยวดูกัน
โอ้จะประตูบักเล็กน้อยนะฮะคุณ
ประตูบั๊กเหรออ๋อเออมันจะบั๊กหน่อยถ้ามันเป็นอย่างนั้นอะ
อืม
โอ้ยบ้านดูสวยมากอะกระจกอยู่เอ่อด้านขวามือของสุดเลย
<laughs> ครับ
เตาสุดขวามือมันรู้สึกว่าจะประมาณสักสิบกว่าอันนั่นแหละ
ว้าวสิบหกอันนะฮะ thanks you
ใช่แล้วงั้นเอานี่ไปด้วยค่ะเอานี่ไปด้วย
ครับ
อ๋อ
อืม
จุดให้บ้านสว่างไสวัย
โอเค จุดให้บ้านสว่างสวย
ใช่แล้วอะเนาะ ทำที่เหยียบบ้างดีกว่า
ผมเริ่มชินนะฮะชินแบบว่า
ชินใช้ที่เหยียบเหรอคะ
ใช่
ไม่ต้องมานั่งเปิดใช่ไหมล่ะ
yes ใช่เลย
<laughs> สบายบรืออะไรเงี้ย
ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
โอ้โหนี่คุณลุงแบบจัดบ้านนะแบบโอ้โหโอเคโอเค
นี่ ก็ <laughs>
โอเคเลยอะเนาะ
มันแย่ใช่ไหมล่ะ
มันเยี่ยมไปเลยอะเนาะ
ฉันปีเลย นี่โอ้โหบ้านสวยจริงๆไม่มีใครชมชมเองครับ
อ่ะ ชมเองด้วย คนแก่ก็ไงนะคะขาดความอบอุ่น <laughs> ขอโทษฮะ
ใช่สิเรามันไม่มี
ใช่สิ
ฉันเหมือนไม่มีสิทธิ์นะ
ไม่มีสิทธิ์อะไรอะ
ไม่รู้ฮะ
ปลูกแตงโมแป๊บ
โอ้โหสวยจริงๆ โอ้จะ วางผิดเลย
ปลูกแตงโมแป๊บ นี่แน่
มีมีการปลูกแตงโมด้วยฮะเราต้องไปดูสักหน่อยนึง
เอ้ยเดี๋ยวนะมันก็ปลูกอย่างนี้มันก็บังไอ้นั่นน่ะดิ ไม่เป็นไรอะแตงโม
นี่เป็นสิ่งที่ผม
เรายอมได้เพราะแตงโม
ไม่ ไม่ค่อยเคยเห็นนะฮะ
นี่ดูแตงโมจะโตแล้ว
อ๋ออันนี้คือต้นแตงโมเหรอไอ้เขียวๆเข้มๆเอ้ยเขียวๆเหลืองๆอื
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ตอนนี้ทุบทิ้งไว้ก่อนโอเค
ม โอ้นี่เป็นความรู้ใหม่นะฮะเนี่ย
มันจะไม่มีที่ เอาจะเอาข้าวไหม
เอาข้าวแล้วฮะ
นี่จะทำให้ข้าวโตให้ เนี่ย
อืมสุดยอดไปเลยแล้วเราต้องเกี่ยวโดยใช้ไอ้โฮอิใช่ไหมฮะ
นี่ ไม่ก็มือเกี่ยวก็ได้
อ๋อเหรอ
ใช้มือเกี่ยวก็ฟินได้เหมือนกันเอ๊ะจะ
ผมนึกว่าต้องใช้โฮ
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
มือเกี่ยวก็พอเล่า
ผมมั่วครับ
มันเป็นชาวนา อยู่อย่างไทย
ครั้งนี้ เป็นประสบการณ์เล่น Minecraft ครั้งที่หกของผมนะครับ สุดยอดไปเลย เล่นแล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินติดใจเนี่ยในการสร้างบ้าน ที่เหมือนเดิมทุก part นะ
ๆมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างเดี๋ยวเราสร้างบ้านเสร็จเราก็ค่อยไปหาของมาตกเติมบ้านอะไรอย่างนี้ เออ
อืม แต่มันเพลินเนี่ยครับเกมนี้ อีกอย่างหนึ่งมันก็ฝึกความคิดสร้างสรรค์นะถึงว่าผมจะแก่เกินไปแล้วก็ตามนะ
ความคิดคุณลุงมีด้วยเหรอคะ
มีฮะ
กำกำโทษ เดี๋ยวโดนด่า
ใครจะ
ด่ามาว่าพี่กันหนูได้อย่างไร
โอ้โห
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จะต้อง กระโดดจูบแก้มคนที่เป็นแฟนคลับขนาดนั้นนะซึ่งไม่มี
ไม่แน่อาจจะมีก็เป็นได้
จะมีก็เป็นได้
ใช่แล้วอาจจะมีก็เป็นได้เดี๋ยวเราเอา bottom มาติดหน้าประตูกันแป๊บหนึ่งจะได้ดูโอเคเปิดประตูอะไรอย่างนี้
แล้วผมเดินเข้าออกบ้านเล่นอยู่เนี่ย
มันไม่เอามัน มันวางตรงนี้มันไม่ได้
อู้งาน
feel อ่ะ
ไม่เอาครับ
มันต้องวางบนประตูบ้านอย่างนี้เออ bottom โอเคเข้าบ้าน
จะใช้บันไดเป็นสีอ่อนนะฮะ
ส่วนตรงนี้เราก็รอให้กะเพรามาสร้างต่อแล้วกันเนี่ย โอ๊ะตกบ้านอีกแล้ว